กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ
ทาสรักอสูร บทประพันธ์โดย kankanitt บทที่ 19 ชิดใกล้ แสงอรุณยามเช้าสาดส่องผ่านกระจกเข้ามาในห้อง เพราะผ้าม่านที่ศศิลดาแง้มเอาไว้นิดหนึ่งก่อนเข้านอน ยังผลให้เปลือกตาของชายหนุ่มร่างสูงข้างกาย ค่อยๆกระพริบปริบๆและเปิดเปลือกตาขึ้นในที่สุด เพียงแค่ดวงตาของชายหนุ่มกระทบเข้ากับแสงสว่าง เขาก็ต้องรีบหลับตาลงทันที เพราะสายตายังปรับระดับให้คุ้นกับความสว่างได้ไม่เต็มที่ รังสิมันกระพริบตาปรับแสงครู่ใหญ่ ก่อนจะลืมตาแบบเต็มตาอีกครั้ง เพียงแค่ชายหนุ่มเปิดเปลือกตาขึ้นมา ระยะโฟกัสของสายตาก็ไปปะทะเข้ากับใบหน้างดงามแช่มช้อย ที่เอนกายใช้ฝ่ามือรองแก้ม ตะแคงตัว ก้มหน้าลงทอดสายตา มองเขาอยู่ด้วยสายตาอ่อนโยน ยามได้พิศมองหญิงงามในระยะใกล้ชิด มันชื่นตาชื่นใจแบบนี้น่ะเอง เส้นผมนุ่มสลวยหอมกรุ่น ระลงมาคลอเคลียกับเรือนกายของชายหนุ่ม กลิ่นกายหอมกลุ่นจรุงใจ อบอวลอยู่รอบกายเขา ความอ่อนนุ่มแห่งสตรีเพศ เบียดชิดอยู่กับต้นแขนกำยำ ฝ่ามือบอบบางนุ่มนิ่มอีกข้าง วางทาบอยู่บนแผ่นอกกว้างของชายหนุ่ม ลูบไล้แผ่วเบาอย่างสนิทสนม เมียจ๋า ยังไม่ส่างอีกเหรอคะ ศศิลดาถามน้ำเสียงล้อเลียน หญิงสาวละมือจากแผ่นอกของสามี มาจับปอยผมยาวสลวยของตัวเองเอาไว้ ก่อนจะโน้มตัวลงทาบทับ กลีบปากสีชมพูระเรื่อ ลงบนริมฝีปากของชายหนุ่ม ตื่นหรือยังเอ่ย ตื่นแล้วจ้ะเมียจ๋า ผัวจ๋าปวดหัวจัง ผัวจ๋าอะไรกันคะ ไม่สุภาพเลย หญิงสาวทักท้วง ใบหน้านวลเนียนแดงก่ำ รังสิมันหัวเราะเบาๆในลำคอ ชายหนุ่มตวัดรัดร่างนุ่มขึ้นมานอนเกยบนอกกว้าง มีเมียจ๋าแล้วก็ต้องมีผัวจ๋าสิจ๊ะ สงสัยจะยังไม่ส่างดี ลุกขึ้นไปอาบน้ำได้แล้วค่ะ เมื่อคืนคุณก็ไม่ได้อาบน้ำ เหม็นสาบจะแย่อยู่แล้ว ศศิลดาแกล้งทำจมูกฟุดฟิต ราวกับเหม็นสาบกลิ่นกายของสามีเสียเต็มประดา รังสีมันยกมือขึ้นหยิกแก้มนวลเนียนของภรรยาเบาๆ ไม่กล้าสัมผัสแรงด้วยกลัวว่าผิวแก้มผ่องใส จะเป็นรอยเพราะน้ำมือของเขา ขนาดเหม็นสาบแบบนี้ที่รักจ๋าของผมยังนอนเบียดไม่ยอมห่างเลยแฮะ หลงตัวเองเกินไปแล้วค่ะคุณสามี วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอคะ ถึงได้ไม่ยอมลุกไปเตรียมตัวเสียที หญิงสาวผงกศีรษะ ใช้มือปัดปอยผมไปเหน็บไว้ที่หลังใบหู โดยมีสามีหนุ่มรูปงามคอยช่วย ปลายนิ้วเรียวแตะลงบนริมฝีปากของเขา และรังสีมันก็แกล้งงับปลายนิ้วเรียวสวยเข้าปาก โลมไล้ด้วยปลายลิ้น จนหญิงสาวขนลุกซู่ รีบดึงมือออกจากริมฝีปากได้รูปงดงาม ของชายหนุ่มแทบไม่ทัน วันนี้หยุดเพราะผมมีงานสำคัญมากกว่าที่ต้องทำ งานอะไรคะ ผมต้องอยู่อ้อนเมียจ๋า สำคัญมากเลยค่ะ อย่าเอาแต่เล่นสิคะ ลุกขึ้นไปอาบน้ำได้แล้ว เอาใจมากจนเคยตัวไปแล้วละจ้ะน้ำ ถ้าเป็นพี่นะ งอแงขนาดนี้จะตบกะโหลกแรงๆสักทีสองที รวันดาที่เปิดประตูห้องนอนของน้องชายเข้ามา และยืนกอดอกมองน้องชายตัวดี กำลังงอแงกับภรรยาสาวอยู่ครู่ใหญ่ จนความหมั่นไส้มันจุกอกทนไม่ไหว เลยต้องส่งเสียงขัดจังหวะชั่วคราว ศศิลดาพยายามพลิกตัวลงจากเรือนกายของสามี เพราะคงไม่เหมาะนักที่หญิงสาวจะนอนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับสามีอยู่บนพื้นห้อง ในระหว่างที่พูดคุยกับรวันดา แต่รังสีมันกลับใช้วงแขนโอบรัดเรือนร่างนุ่มเนียนของภรรยาเอาไว้แน่น คุณรองคะ หญิงสาวพยายามอ้อนวอนสามีหนุ่มด้วยสายตา แต่รังสีมันกลับใจร้าย ไม่สนใจแววตาออดอ้อนของภรรยาเลยสักนิด ช่างเขาเถอะจ้ะน้ำหอม พ่อคนนี้เขาหน้าด้าน พี่ชินแล้ว รวันดาโบกมือ เจ๊ใหญ่มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอก แค่จะเข้ามาดูว่าน้องชายตัวป่วน ยังสบายดีอยู่หรือเปล่า แต่เห็นแบบนี้ก็คงไม่ต้องห่วงแล้วล่ะ พี่ขอตัวไปทำงานก่อนก็แล้วกัน อนุมัติให้หยุดได้1 วัน ขอบคุณครับเจ๊ใหญ่ ผมรักเจ๊ใหญ่จังเลยครับ ย่ะ ขอให้รักอย่างที่ปากว่าจริงๆเถอะ รวันดาหมุนตัวเปิดประตูเดินออกไปจากห้องนอนของน้องชายกับน้องสะใภ้ พอค้อยหลังพี่สาวคนสวยเท่านั้น รังสิมันก็พลิกตัวภรรยาลงนอนบนพื้นและขยับกายขึ้นมาทาบทับเรือนกายอ่อนนุ่มของหญิงสาวเอาไว้ อายอะไรกันจ๊ะเมียจ๋า ดูสิหน้าเมียจ๋าแดงก่ำหมดแล้ว เลิกเรียกน้ำว่าเมียจ๋าเถอะค่ะ น้ำเขิน ชายหนุ่มยิ้มอบอุ่น รู้สึกเอื้อเอ็นดูภรรยาอย่างท่วมท้น ท่าทางเขินอายเป็นธรรมชาติ รอยยิ้มอ่อนหวานนุ่มนวล เรือนกายนุ่มนิ่มชวนสัมผัส และกลิ่นกายเนื้อแท้หอมอ่อนๆจรุงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อกำเนิดเป็นผู้หญิงคนนี้ ล้วนแล้วแต่มีอำนาจผูกมัดหัวใจของเขา คุณดาด้าคะ มีแขกมาขอพบคุณรองค่ะ สาวใช้เดินเข้ามาหารวันดา และรายงานหญิงสาวด้วยน้ำเสียงนอบน้อม เพราะตั้งแต่รังสิมันแต่งงานมีภรรยาเป็นตัวเป็นตน ชายหนุ่มก็ออกคำสั่งเด็ดขาด ห้ามใครหน้าไหนเข้าไปวุ่นวายในห้องนอนของเขา จนกว่าชายหนุ่มและภรรยาจะออกมาจากห้อง เด็กรับใช้เลยเลือกมารายงานรวันดาแทน ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันรับรองแขกแทนคุณรองเอง แล้วเอาน้ำไปรับรองแขกหรือยังจ๊ะ หนูเสิร์ฟน้ำมะตูมให้แขกแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าคุณดาด้าจะให้หนูเสิร์ฟอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ ยังไม่ต้องหรอกจ้ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติม ฉันจะเรียกนะ รวันดามอบรอยยิ้มให้กับสาวใช้ภายในบ้าน ก่อนจะสาวเท้าเดินตรงไปที่ห้องรับแขก ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ร่างสูงสมาร์ทที่ยืนหันหลัง มองออกไปนอกหน้าต่างทรงฝรั่งเศสบานใหญ่ ส่งผลให้รอยยิ้มของรวันดาจืดเจือนกระทันหัน เพียงแค่ได้มองร่างสูงจากด้านหลัง หญิงสาวก็จำได้ทันทีว่าเขาเป็นใคร มาแล้วเหรอ รังสิมัน ไอยเรศตั้งใจจะเข้ามาปั่นป่วนชีวิตของรังสิมัน ด้วยการแวะเวียนมาเยี่ยมเยือน อดีตเพื่อนรักบ้าง เพื่อให้รังสิมันรู้สึกเจ็บๆแสบๆคันๆในหัวใจเล่น แต่ทว่าพอชายหนุ่มหมุนตัวกลับมา ดวงตาคมกริบของเขาก็ไหววูบ เรือนกายกำยำหยุดชะงักอยู่กับที่ เมื่อเห็นเจ้าของบ้านสาวสวยที่เดินเข้ามาในห้องรับแขก ไม่ใช่รังสิมันอย่างที่ชายหนุ่มคาดการเอาไว้ ดาด้า รวันดาก้าวพรวดพราดเข้าไปหาชายหนุ่ม ก่อนจะยกฝ่ามือขึ้นตวัดใส่ใบหน้าของอัยเรศจนชายหนุ่มหน้าหัน นี่เหรอคือการต้อนรับของคนเคยรัก ชายหนุ่มยกมือขึ้นลูบแก้ม ดวงตาคมกริบตวัดกลับมามองหญิงสาวอีกครั้ง ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เรือนผมยาวสยายงดงาม ถูกเกล้าเป็นมวย เปิดใบหน้างดงามให้โดดเด่น แจ่มชัดกระจ่างตา เรือนร่างอรชรงดงามสมส่วน อยู่ในชุดทำงานแบบเรียบหรู ตัวเสื้อเป็นเชิ้ตสีขาวพอดีตัว แขนกุด มีระบายเพิ่มความอ่อนหวาน สวมทับด้วยกระโปรงสีดำเอวสูง ยาวถึงเข่า อวดปลีน่องกลึงเกลางดงาม คาดทับด้วยเข็มขัดเส้นโต โดดเด่นสะดุดตา รวันดาก็ยังคงเป็นรวันดาคนเดิม ที่คงความสวยสง่าเอาไว้ ได้อย่างไม่มีที่ติ ฉันตบคุณเป็นการต้อนรับ ก็เพราะฉันรับไม่ได้กับการกระทำอันเลวร้ายของคุณ น้ำหอมเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณไม่ควรทำร้ายเธอ เอลิสที่ฉันเคยรู้จัก เขาอ่อนโยนมากกว่านี้ เอลิสที่คุณเคยรู้จัก ตายไปนานแล้วดาด้า ตายไปพร้อมกับวันที่เกิดหายนะขึ้นกับครอบครัวของเขา ไม่จริงหรอก ถ้าเอลิสตายไปแล้วจริงๆ เขาคงไม่มายืนอยู่ตรงหน้าฉันแบบนี้หรอกค่ะ เอลิส ฉันเป็นห่วงคุณนะคะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นคู่หมั้น แต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ไม่ใช่เหรอคะ รวันดายื่นมือไปจับมือของอัยเรศ ริมฝีปากของหญิงสาวประดับด้วยรอยยิ้ม ชายหนุ่มถอนหายใจเมื่อมองเห็นรอยยิ้มและดวงตาที่หญิงสาวใช้มองเขา หัวใจของรวันดาไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่สิ ถ้าจะพูดให้ถูก หัวใจของหญิงสาวไม่เคยเป็นของเขาเลยต่างหาก เธอเพียงแค่คิดว่าเธอรักเขา เพราะความอบอุ่นอ่อนโยนของเขา แต่แท้จริงแล้วเขาไม่เคยได้หัวใจของผู้หญิงคนนี้อย่างจริงจังเลยสักครั้ง ดาด้า อย่าทำตัวเป็นแม่พระมาโปรดคนเลวอย่างผมเลย ชีวิตของผมที่ผ่านมามันก็ไม่ต่างจากคนตายทั้งเป็นหรอก ชายหนุ่มดึงมือออกจากการเกาะกุมของรวันดา เอลิส คุณรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น ก็เพราะคุณร้อนรุ่มตรงนี้ต่างหาก หญิงสาวยื่นปลายนิ้วชี้ไปแตะลงบนอกกว้างของไอยเรศ ชายหนุ่มถอยหลังหนี ไม่ยอมให้รวันดาแตะเนื้อต้องตัว เพราะกลัวเหลือเกินว่าความอบอุ่นอ่อนโยนที่หญิงสาวมอบให้ จะละลายความแค้นในใจของเขา ให้สลายหายไปในอากาศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ฉันเป็นห่วงคุณ รู้สึกผิดต่อคุณ และอยากจะขอโทษคุณ ฉันรู้ว่าฉันเป็นคู่หมั้นที่ไม่ได้เรื่องเลย เมื่อฉันเลือกที่จะยืนอยู่ข้างรอง ทั้งที่คุณและพี่ชายของคุณ ต่างก็โทษว่าน้องชายของฉันเป็นฆาตกรที่ทำให้แอนนี่ตาย กรามของไอยเรศบดเข้าหากันเมื่อได้ยินชื่อของน้องสาว ถ้าตอนนั้นอรนันท์ไม่ผิดหวังจากรังสิมัน จนเลือกที่จะหยิบยื่นความตายให้กับตัวเอง น้องสาวของเขาก็คงจะอยู่ในวัยที่กำลังสดชื่นแจ่มใส และครอบครัวของเขาก็จะยังคงเป็นครอบครัวที่อบอุ่นไม่น้อยหน้าใคร แต่รองเป็นน้องชายของฉัน ต่อให้คนทั้งโลกหันหลังให้เขา แต่ฉันจะหันหลังให้น้องชายของฉันไม่ได้ ฮึ ใช่สิ ผมต้องสูญเสียทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าคู่หมั้น ในขณะที่คนเลวอย่างรังสิมันกลับได้เสวยสุขต่อไป อย่างไม่รู้สึกรู้สมต่อการจากไปของแอนนี่ ที่ผมอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะผมมีพี่เอียนและความแค้น แล้วคุณมีความสุขหรือคะเอลิส ความแค้นไม่เคยให้คุณกับใคร มันให้แต่โทษ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ รบกวนจิตใจของคุณอีกอย่างนั้นเหรอ คุณไม่ใช่คนที่สูญเสีย คุณไม่เข้าใจหรอก ไอยเรศแผดเสียงใส่ระวันดา หญิงสาวหลบสายตาลงมองพื้นห้อง แทนการมองหน้าไอยเรศเพื่อซุกซ่อนความรู้สึกภายในใจ ที่กำลังเปิดเผยผ่านดวงตาของเธอ เธอเองก็เป็นหนึ่งในคนที่สูญเสียเหมือนกัน เธอต้องสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดของลูกผู้หญิง ให้กับพี่ชายของอดีตคู่หมั้น ทั้งที่ต้นเหตุของความแค้นไม่ได้มาจากเธอ และก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ารังสิมันเป็นสาเหตุที่ทำให้อรนันท์ต้องจากโลกนี้ไป ระวันดาช็อกยิ่งกว่าช็อก แต่เธอก็ต้องพยายามทำตัวให้เข้มแข็ง เพื่อเป็นหลักให้กับน้องชาย และเป็นโล่คอยคุ้มกันรังสิมัน เอลิส อย่างน้อยฉันก็ยังอยากจะให้เราเป็นเพื่อนกัน เราไม่เคยเป็นอะไรมากไปกว่าเพื่อนอยู่แล้วนี่ดาด้า ถึงแม้ว่าในอดีตคุณจะเป็นคู่หมั้นของผม แต่ทั้งผมและคุณต่างก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าที่คุณยอมมั่นกับผม ก็เป็นเพราะว่าครอบครัวของเรารู้จักกันมานาน ผมกับคุณรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก และคุณก็พลอยคิดไปเองว่า ความรู้สึกที่คุณมีให้ผม เรียกว่าความรัก ดาด้า หัวใจของคุณไม่เคยเป็นของผมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะในอดีตหรือว่าปัจจุบันก็ตาม เอลิส ฉันอยากจะบอกว่า อย่าปฏิเสธเลยดาด้า ผมหลอกตัวเองมาจนเหนื่อย และผมก็ไม่อยากหลอกตัวเองอีกต่อไปแล้ว ระหว่างผมกับคุณมันไม่เคยพัฒนา แล้วก็ไม่มีวันจะพัฒนาด้วย ไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปี ผมก็ยังเป็นเพียงแค่เพื่อนของคุณเท่านั้น คุณเองก็ไม่จำเป็นต้องหลอกตัวเองหรอกนะ ดาด้า เพราะผมจะไม่บอกว่าผมรักคุณอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ผู้หญิงที่ผมอยากจะครอบครองไม่ใช่คุณ แต่เป็นศศิลดาต่างหาก รวันดาผงะ ใบหน้านวลเนียนของหญิงสาวซีดเผือด ไม่ได้นะเอลิส น้ำหอมเป็นภรรยาของรอง แต่ผมไม่เชื่อว่ารองจะรักน้ำหอมจริง ผู้ชายอย่างรองไม่เคยหยุดนิ่งอยู่ที่ผู้หญิงคนไหน น้ำหอมก็เป็นเพียงแค่เรื่องแปลกใหม่ในชีวิตของรอง และพอรองเบื่อ รองก็จะทิ้งเธอ ปล่อยให้เธอต้องเจ็บช้ำ ผมไม่อยากให้เธอมีชะตากรรมเหมือนแอนนี่ น้ำหอมจะไม่เป็นเหมือนแอนนี่ เพราะรองรักน้ำหอม คุณรู้ได้ยังไง ฉันเป็นคนที่ใกล้ชิดรองมากที่สุด ก่อนหน้านั้นฉันเชื่อว่ารองไม่ได้รักน้ำหอม เขาแค่เห็นน้ำหอมเป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตของเขา แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจว่ารองรักน้ำหอม รักอย่างจริงจัง แต่ผมไม่มั่นใจ เอลิส คุณจะทำแบบนี้ทำไม พวกเรายังเจ็บช้ำกันมาไม่พออีกเหรอ ถ้าคุณกับเอียนฝังใจว่ารองเป็นคนผิด คุณสองคนพี่น้องก็ควรจะเลิกมายุ่งวุ่นวายกับพวกฉัน ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะโยนความผิดทั้งหมดให้กับรอง แต่ฉันไม่เคยเชื่อว่ารองจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แอนนี่ต้องตาย ใช่ พวกคุณมีสิทธิ์จะเชื่อว่ารองผิด แต่ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อว่ารองไม่ผิดเช่นเดียวกัน ดวงตาคมกริบของอัยเรศและดวงตากลมโตมาดมั่นของรวันดาจ้องมองกันอย่างไม่ยอมลดละ ถ้าคุณยังจ้องจะทำร้ายรอง ฉันก็จะปกป้องน้องชายของฉันอย่างเต็มที่เช่นกัน แต่ฉันอยากบอกให้คุณรู้เอาไว้นะเอลิส ว่าฉันไม่เคยรู้สึกเกลียดคุณเลย แม้แต่ตอนนี้ฉันก็ยังรู้สึกดีกับคุณในฐานะเพื่อนอยู่เสมอ ริมฝีปากของไอยเรศยกยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มเยาะหยัน หาใช่รอยยิ้มแห่งความปิติยินดีแต่อย่างใด ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะแย่งน้ำหอมมาจากรอง คุณแย่งน้ำหอมไปจากรองไม่ได้หรอกเอลิส เพราะน้ำหอมรักรอง และต่อให้คุณพยายามมากเท่าไหร่ น้ำหอมก็จะไม่มีวันรักคุณ เหมือนอย่างที่น้ำหอมรักรอง วันนี้ผมคงมาผิดจังหวะแล้วล่ะ ดาด้า ผมขอตัวกลับก่อน ไอยเรศหมุนตัว หันหลังให้ระวันดา หญิงสาวก้าวเท้าตาม มือเรียวบางยื่นไปเกาะกุมมือของชายหนุ่มเอาไว้ ฉันขอยืนยันอีกครั้งนะคะเอลิส ว่าถึงแม้หัวใจของฉันจะรักคุณหรือไม่ก็ตาม แต่ฉันก็ยังอยากเป็นเพื่อนกับคุณเสมอ ความแค้นไม่เคยมอบความสุขให้ใครหรอกค่ะ คุณอย่าเอาแอนนี่ขึ้นมาอ้างอีกเลยนะคะ ฉันอยากให้แอนนี่หลับอย่างสงบ น้ำเสียงเว้าวอนของระวันดา แหลมคมราวกับมีดนับร้อยนับพันเล่ม ที่กำลังรุมจ้วงแทงไอยเรศ จนชายหนุ่มเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งร่าง ชายหนุ่มค่อยๆดึงมือออกจากมือของระวันดาอีกครั้ง ก่อนจะเดินออกไปจากห้องรับแขก โดยไม่ยอมเหลียวหลัง น้ำเคยเห็นแต่เด็กเกเรไม่ยอมไปโรงเรียน เพิ่งจะเคยเห็นเด็กโข่งตัวโต เกเรไม่ยอมไปทำงาน ก็ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ศศิลดาแกล้งบ่นพึมพำ ปลายนิ้วเรียวยาวของหญิงสาว จิ้มลงไปบนแก้มของชายหนุ่ม รังสีมันจับมือของภรรยายกขึ้นจรดริมฝีปาก ชายหนุ่มพลิกกายลุกขึ้นนั่งบนเตียง พร้อมกับยื่นหน้าไปจุมพิต ผิวแก้มนวลละออของภรรยาฟอดใหญ่ อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะจ๊ะคนดี รังสีมันขยับตัวลงจากเตียง เดินไปหยิบหวีที่วางอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ก่อนจะเดินกลับมาหาศศิลดาอีกครั้ง จะทำอะไรคะ หญิงสาวยิ้มหวาน ยื่นมือไปหาชายหนุ่ม ซึ่งรังสีมันก็ตอบรับน้ำใจน่ารักของภรรยา ด้วยการยื่นมือมาวางบนมือบอบบาง ก่อนจะก้าวขึ้นมานั่งบนเตียงนอนหนานุ่มอีกครั้ง หลังจากที่ชายหนุ่มก่อกวนภรรยาให้ช่วยอาบน้ำให้จนผิวกายของเขาและเธอหอมกลุ่น กลิ่นครีมอาบน้ำละมุนละไม รังสิมันก็อยากจะทำตัวเป็นสามีที่ดี ช่วยภรรยาประทินโฉมให้เธองดงามบาดตาบาดใจยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากทำให้น้ำ น้ำก็ขอรับน้ำใจของคุณเอาไว้ด้วยความเต็มใจค่ะ รังสิมันยิ้มกว้าง ชายชาติสุภาพบุรุษ แม้ภายนอกจะดูเข้มแข็งห้าวหาญ แต่การจะเอ่ยปากทำตัวน่ารักกับภรรยาสักครั้งสองครั้ง ช่างเป็นเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกิน และศศิลดาก็เป็นภรรยาที่น่ารัก ไม่ทำให้ความกล้าของชายหนุ่มต้องด่างพร้อย รีบรับข้อเสนอจากเขาด้วยความเต็มใจ ศศิลดาโอนอ่อนเข้าหาอ้อมกอดของสามี เมื่อรังสิมันยื่นมือมารั้งร่างนุ่มเนียนของหญิงสาวเข้าไปชิด ปลายจมูกโด่งได้รูปลดลง คลอเคลียกับปลายจมูกเรียวเล็กงดงาม ในขณะที่มืออบอุ่น ก็จับหวีสอดเข้าไปในเส้นผมนุ่มลื่น เริ่มสางผมให้ภรรยา หวีแบบนี้เมื่อไหร่จะเสร็จกันคะ น้ำหิวข้าวแล้วนะคะคุณรอง หญิงสาวยกมือขึ้นลูบไล้ แผงอกกว้าง เต็มไปด้วยมัดกล้ามสมบูรณ์งดงาม สมชายชาตรีของสามีเบาๆ ผมน้ำทั้งนุ่มทั้งหอม ถึงไม่ต้องหวีก็ไม่พันกันแม้แต่เส้นเดียวเลย ชายหนุ่มเลื่อนใบหน้าเข้าไปชิดกับศีรษะที่ปกคลุมด้วยเส้นผมนุ่มสลวยเงางาม สูดกลิ่นหอมอ่อนๆเข้าปอดประกอบคำพูด ไม่ใช่แค่ผมนะที่หอม แก้มน้ำก็หอม สามีหนุ่มรูปงาม ละมือจากการทำตัวเป็นสามีที่ดี อาสาช่วยภรรยาหวีผม เคลื่อนปลายนิ้วมาแตะปลายคางนุ่มเนียน และดันให้เรียวหน้างดงามหวานซึ้ง เงยหน้าขึ้นเพื่อประทับปลายจมูกโด่งได้รูป ลงบนแก้มนุ่มนิ่มของภรรยา ส่วนตรงนี้ก็ทั้งหวานทั้งหอม ให้เชยชิมทั้งวันทั้งคืน ก็ไม่รู้เบื่อ ปลายนิ้วชี้แข็งแรง กดลงบนเรียวปากนุ่มเนียนสีระเรื่อของศศิลดา ใบหน้าหล่อเหลาคมคาย โน้มลงมาชิดกับเรียวหน้าหวานละมุน ก่อนจะที่ริมฝีปากอุ่นร้อน จะตีตราประทับแสดงความเป็นเจ้าของ ลงบนริมฝีปากนุ่มเนียนหนักหน่วง ตรงนี้ก็หอมนะ ศศิลดาหัวเราะคิก รีบหดคอหนี เมื่อสามีหนุ่ม เริ่มใช้จมูกและปาก เชยชิมรสชาติหวานละมุน จากซอกคอนุ่มนิ่มละมุนมือ พอแล้วค่ะ อย่าแกล้งกันสิคะ น้ำจั๊กจี้นะคะ หญิงสาวเบี่ยงหน้าหนี พยายามกระถดตัวหนีสัมผัสอุ่นร้อน ที่สามีหนุ่มพยายามปั่นป่วนเรือนกายของเธอ แต่หญิงสาวก็ได้แต่สงสัยว่า ทั้งที่เธอและเขามีสองมือเท่าเทียมกัน แต่ทำไมมือไม้ของรังสิมัน ถึงได้ยุ่มย่ามบนเรือนกายของเธอ ราวกับหนวดปลาหมึก ฝ่ามืออุ่นร้อนของชายหนุ่ม ทาบทับลงบนทรวงอกนุ่มหยุ่น ของภรรยา แถมยังแกล้งคลึงเคล้า จนหญิงสาวขนลุกซู่ พอศศิลดาปัดมือของชายหนุ่มออก จากความนุ่มหยุ่นเต็มไม้เต็มมือ ฝ่ามืออุ่นของเขาก็เลื่อนไปลูบไล้หน้าท้องเนียนเรียบ ไร้ไขมันของหญิงสาว ผ่านเสื้อผ้าอย่างย่ามใจ และพอศศิลดายื่นมือไปปัดฝ่ามืออันร้อนรุ่มของชายหนุ่ม ให้พ้นกาย ก่อนที่ฝ่ามืออุ่นร้อนคู่นั้น จะล่วงล้ำก้ำเกินมากไปกว่านี้ รังสิมันก็ยังสามารถสร้างความเพลิดเพลิน กับการแตะต้องสัมผัสเรือนกายของภรรยา ด้วยการเคลื่อนมือไปลูบไล้สะโพกนุ่มนิ่มของหญิงสาวแทน ภรรยาของผมเนี่ย หอมไปทั้งเนื้อทั้งตัวจริงๆเลย เวอร์แล้วค่ะ น้ำไม่ได้หอมขนาดนั้นเสียหน่อย อย่าเถียงคนที่ดอมดมอยู่ทุกวันสิจ๊ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ รองขา คุณจะปล่อยให้น้ำหิวข้าวจนเป็นลมเหรอคะ สวมเสื้อแล้วลงไปหาอะไรทานกันดีกว่านะ ศศิลดาฉอเลาะเสียงหวาน รังสิมันเหลือบสายตามองนาฬิกา ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบเสื้อที่ภรรยาสาวนำมาวางพาดไว้บนโต๊ะข้างเตียง ตั้งแต่ตอนอาบน้ำเสร็จขึ้นมาสวม เมื่อเห็นว่าเวลาล่วงเลย มาจนเกือบ10 โมงเช้าแล้ว ผมไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นสามีใจร้าย ปล่อยให้ภรรยาร้องตะแง้วตะแง้วว่าหิวข้าว แต่ไม่ยอมพาลงไปทานเสียที ชายหนุ่มเคลื่อนกายลงไปยืนข้างเตียง ก่อนจะยื่นมือมาพยุงเรือนร่างนุ่มเนียน ของภรรยาลงมายืนเคียงข้าง ลำแขนแข็งแรงโอบกอดหญิงสาวเอาไว้ ริมฝีปากอุ่นร้อน ถือโอกาสแนบชิดผิวแก้มนุ่มเนียนอีกครั้ง ก่อนที่เจ้าของริมฝีปากจะยอมโอบเอวพาภรรยาออกไปจากห้องนอน
จบตอน โปรดติดตามตอนต่อไป